สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผม น้าโย จาก ช่อง แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ 2 ทุ่มกว่าครับตอนนี้ มาส่องเบิ่ง เพิ่นครับนี่ ทองอุไรครับ มามื้อแรกเป็นจั่งใด จากสีตื่นๆ แน่ครับนี่ อยู่ข้างล่างครับ ทองอุไร พู้น มุดอยู่พู้นครับ เป็นจั่งใด ห่วย มามื้อแรกเป็นจั่งใด บ่เห็นเลยครับ มืด นี่ครับ ทองเพิ่ม สไตล์เพิ่นล่ะครับนี่ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับ ยามมื้อแลง ผมอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ฝนตกใหม่ๆ นี่ ก็พอมีกบมีเขียดอยู่ครับแถวนี้ แต่ว่า ไต่กบไต่เขียด ผมนี่บ่เก่งครับ แต่ว่าใส่เบ็ดปลา ใส่เบ็ดกบ ใส่ได้ครับ หว่านแหนี่ก็บ่ผ่าน <laughs> ฝนตกมาใหม่ๆ ก็พอได้ไต่ได้อยู่ครับแถวนี้ แต่ผมบ่ได้ไต่ แม่เฒ่าผมลาวไต่เก่ง ตาลาวก็ไต่ได้คือกันครับ ผมกะ ทองเพิ่มเอ้ย ขึ้นไปเทิง อายุบ่น้อยบ่หลายก็คือ 49 นี่ครับ เคยไต่กบบ่จักเทื่อครับ บางเทื่อไปไต่ เอาเบิ่งตามันเนาะครับเนาะ ขึ้นไปทางเทิงแหน่ พอได้ถ่ายแหน่ไป ไปลูกไป บางเทื่อไปส่อง เห็นตาขี้เห็นขาว่าแต่ตากบ บ่ผ่านครับ แนมตากบตาเขียดบ่ฮู้ ก็เลยบ่อยากไปครับ ขึ้นไปทางเทิง ไป ขึ้นไป ครับ บางเทื่อน้าโยก็สิหยิบเรื่องอดีตมาเว้าให้พี่น้องฟังแหน่เนาะ อย่าเบื่อกันเด้อครับ เพราะว่าบางเทื่อน้าโยก็บ่มีเรื่องอิหยังสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง หม่องตั้งแชมป์ฟาร์มเนาะครับ แต่สมัยแต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อย มันสิเป็นทาง ตัดไปทางบ้านธาตุเด้ครับ ฝั่งหนึ่งอะ สมัยแต่ก่อนเป็นดินแดงเนาะครับเนาะ บ่แม่นดินแดงแล้ว ดินธรรมดา บ่มีฮอดดินหินคลุกซ้ำ เป็นทาง บ่มีรถแมคโครเด้อครับแต่ก่อน เฮ็ดทางก็ใช้คนขุดครับ พี่น้องผู้ใดทันแน่เนาะสมัยนั้น ขุดเป็นคิวครับ เจ้าได้จักคิวเจ้าก็มารับเงินครับ จากเส้นแชมป์ฟาร์มไปทางบ้านธาตุนี่ก็ประมาณ 2 กิโลครับ น้าโยก็ใส่เบ็ดกบ ไปในสายทางเลย ถืกหลายแฮง เกือบเบิดซุหลังนะครับ กบหลายแฮง บางโตก็เอิ้นว่าหยังเกาะ หลุด เป็นภาษาอีสานพวกบ้านผมว่ามันขาดคางพุ้นนะ บางโตถืกแล้ว งูเหลือมอ้อมากินอีกครับ มากินกบ งูเหลือมอ้อถืกเบ็ดซะบัดนี้ ม่วนครับ เด็กน้อยบ่ต้องคิดหลาย ลูกอีสานทางเฮาจั่งซี้ล่ะครับ ซุมื้อบ่ได้ดอกครับ สารเคมีหลาย กบเขียดก็บ่มีครับ ใส่ล่ะ ทองเพิ่ม นี่สไตล์เพิ่นล่ะครับนี่ หันหน้าให้เพิ่นเห็นแหน่ ทองอุไรเอ้ย พู้นครับ อยู่ตาราง อยู่นำกันนะลูกเด้อ มื้อนี้กะน้าโยรวยล่ะครับ ได้ทองสองแท่งแล้วครับ ทองแท่งหนึ่งนี่ล่ะ ทองเพิ่ม อีกแท่งหนึ่งกะทองอุไรครับ มาอยู่สองแท่งน้าโยรวยครับมื้อนี้ บรรยากาศครับ ยามมื้อแลง ก็น้าโยก็ขอขอบคุณ พี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลงมาข้างล่าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าผมตอบบ่ทันครับ ก็ต้องขอโทษพี่น้องนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ มาดเพิ่น ช่วงค่ำบ่าวโทนก็มาหาผมอยู่ครับ แต่ผมบ่อยู่ พอดีช่วงบ่าวโทนมาหาผมออกไปผสมงัวนะครับ อาชีพหนึ่งของผมครับ รับผสมเทียมงัวครับ นะ ลงมาอีกแล้ว ไป ทองเพิ่ม นี่ครับ ทองอุไร บ่ขึ้นข้างบนเลยเว้ย มีบางคอมเมนต์เพิ่นว่าเสียงน้าโยคือม่วนเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าติดตามผมมันบ่แน่อาจสิฮ้องเพลงให้ฟังครับ ฮ้องธรรมให้แพะฟัง พี่น้องอาจจะได้ฟังในช่องนำครับ แต่ว่าชีวิตนี้ยังบ่เคยออกฮ้องเพลงออกสื่อเลยครับ ฮ้องพอได้อยู่ครับ <laughs> พอไปวัดไปวาอยู่ครับ โอ้ย บ่เห็นหน้าทองอุไรซ้ำ ทองอุไร นี่ พะวออยู่นี่ เฮ็ดขี้ย้านอีหยัง ได้เว้ากันแน่บ่นี่ นอนหลับบ่ล่ะมื้อคืน ทองเพิ่ม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ทางช่องแชมป์ฟาร์มน้องทองเพิ่มครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ